โอ้ขนหัวข่อยลุกยาบยาบยาบข่อย
เท้
โอ้
ซ่อมมือเจ้าของอยู่
อืม
วัน
แม่นอีหลีบ่แม่
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ ตามแนวทางของแม่ยามดีครับ FC ครับผม แม่ยามดีฝันแม่นเนาะครับเนาะ นี่ข่าวว่า วันที่7เพิ่นเลี้ยงบ้านครับ FC ผมเพิ่นเลี้ยงบ้านเนี่ยไอ้นี่แม่ยามดีเพิ่นสิได้เด็กเป็นเลขธูปนะครับ จุด แล้วได้เลข มาในปุ๊บเข้าตลอดเลยครับ ปื้อปีกายนี่ครับ ทั้งปีเลยครับทั้งปีเลยวันพุธทุกวันพุธเพิ่นสิไปเลี้ยงไปหยังเนาะครับเนาะ เขาได้ ทั้งปีเลย2ตัวแน่3ตัวแน่ครับวิธีผมเขาบนเขาล่างเขาหวังสันมาตลอดเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางของแม่ยามดีนะครับ FC ครับผม ก่อนที่เขาไปชมคลิปของคุณแม่ยามดี FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกระพาน ท่านมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อ FC ครับผมเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นได้เลขตัวใด มาฝากมาตอน FC ทุกท่านทุกคนครับผม
คนมาเบิดบ้าน
เบิดบ้านแล้ว
งานไงตัวสัตว์เมื่อวานเนี่ย
โอ้
งานใหญ่
อ่า
โอ
แล้วทั้งเลี้ยงบ้านนำเด้
้ ตั้งโอ้เป็นเลี้ยงบ้านเลยบ่แม่
อ่า
เลี้ยงบ้านแล้วก็มาเลี้ยงปู่ตาแล้วมา
อืม
ครับผม
ครับ
สลองอัน
เลี้ยงประจำปี
ประตู
อ่า
ซุปี
โอ
โค้ง้
อ๋อ
สิลงไร่ลงนาเลี้ยงทุกปีล่ะ
เลี้ยงทุกปี
อืม
อ่า
แต่ว่าเพิ่นได้ตัว
คือว่าจังแท้สองงวดสามงวดลูกบ่ได้มาน่ะ
เออ
โอ้จัก
โอ้ย85ก็ได้แล้วเนาะแม่
เออ
จักกันยัง
8588 ได้เบิด
โธ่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 บ่ได้มาหาหลายงวด
อืม
วังหัน
ซ้ำเอาซ้ำเอาตัวนี้
เออ
ว่าแม่ร่างทรงเขียนให้กับมือเลย
เออ
886ว่าซั่น
อืม
แม่นบ่แม่
บัดนี้มาออก86กับ89
เออ
เออ
ซุมซื้อบ่เป็นเนาะผู้เขา
เออ 88
ซุม ผู้ถือก็ถือโจรไปนำกันน่ะ
เออ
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 โอ้เฮ็ดต้นเงินไป
ผู้บ่ถือก็มีไป
เออ
ต้นเงินผู้บ่ถือก็มี
เออ
เอออืม
ว่าบ่เอาเดี๋ยวบ่ตัดเอาทั้งหน้า
เอ
โอ
เอาแต่ทั้งหลัง
ออืม้
ได้มากคักๆแต่ว่าบ่เอาติแม่
อืม อืม
ผู้ถือก็ถือ
โอ้ครับผม
คือว่า
พูดถึงกันจนนิ่งเลยจี
อืม เออ ผู้ถือก็เอาว่าสันผู้บ่ถือก็มี
ได้ฮอด06
โอ้
โอ้
อืม
ว่า
เอามือไปทาสีไป
เออ
ทาสีอัน นั่นไงศาลาใหญ่
อ่ะ
เออ
ฟ้าทุกคนก็งามมาฮู้นี่นี่นะ
ครับ
อยู่ข้างนี่นะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
อืม
มันไปล้างน้ำมัน
อืม
ก็เห็นหมดละ
โอ
เออ้
806
ป้าด
โอ้
ปาด
อืม
ไปได้ผู้ช่วยกับผู้ใหญ่บ้านซุมไม่ออกบ่ได้จักคน
เออ <laughs>
โอ้แสดงว่าทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ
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 ดวงแล้วว่าดวง
เออ
เออ
ได้
อืม
ทั้งใบลอตเตอรี่มันเบิดแล้วว่าซั่น
โอ้
เออ
เขาว่าน่ะ
อืม
นี่06เพิ่นเอาแล้วว่าซั่นพากันทาสี
เออ เกลี้ยงแล้วติ
เออ
อันศาลามื้อนั้น
ถึงว่าไผเศร้าก่อนได้ก่อนตัวนี้
เออเบิด
เออ
แสดงว่าผู้ใดเอากวนแต่ก่อน้
โอ ย
เออ
พอแล้วมาเนาะ
อืม
ง่ายเด้ว่าซั่น
โอ้หมู่บ้านนี่ก็เละเลี้ยงปูตาเลย
แล้ว
เลี้ยงตัวว่า
อืม
อ๋อ
เป็นจังไดแม่มีปู่มาหาบ่
ไปจุดธูปบ่
ปู่มาหาบ่
ปูมากระซิบบ่มาซิมบ่
มาอยู่
ฮะ
มาอยู่เฮ้มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ปู่มาหาเลยบ่แม่
เพิ่นเคยกระซิบเพิ่นก็มาซิบคือเก่าติแม่
เมื่อวานนี้
ฮะ
โอ้ขนหัวข่อยลุกยาบยาบยาบ
เด้
โอ้ สุเทียน
เบิ่ง ก็เบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งยายนี่เด้อเบิ่งยายนี่
ไทบ้านเขาเจ้าว่า จอบเบิ่งเด้อติยายสิเป็นจังไดติ
เออ
อืม
อันนี้ยังก็นั่นอีหลีล่ะก็ซ่อมมึงเจ้าของอยู่
อืม
วัน
แม่นอีหลีบ่แม่ มาอีหลีบ่รู้สึกตัว
มันเป็นคน เออขนหัวลุกยาบยาบก็จักเป็นจังไดบาด
เออบ่รู้เรื่องเลย
งงมาเลย
เออก็ฮู้ก็พอฮู้อยู่แต่ว่า
อาๆ
เป็นจังไดบ่จังว่า
บอกง่ายๆว่า
อา
อ๋อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อาๆครับผม
อืม อืม
ผู้นั่นผู้ลางคนนี่เป็นก็คือเป็นเลยเด้
อาๆเขาเจ้าจะอันนั้นพี่น้อง
คนขี้ลูกยามยามไปตามจริงเลยเด้
อืม
อา
แต่ว่าจุดธูปเด้อมื้อวานนี่เด้อเลี้ยง
เออ
ไป408
อืม
สี่
แต่ว่าเลข เออเลขอันนั้นนี่018
เอ้า
เลขอันไหนเลขอันนั้นแหม
เลขอัน
ปูกระซิบบ่
เออเลขอันนี้ล่ะปู่นี่ล่ะ
ปูกระซิบ
เออ
018
เออ
เอ้า
018
มากระซิบเลยว่าให้ยกมือแม่
จุด
หือมาเลย
ยกมือ
โอ้
ยกมือซั่นเขาว่า
เออไทบ้านเขาเจ้าสังเกตเห็น
เออ ยกมือ
อิหยังก่อนแม่
0 018
018
เออไปจุดธูปได้408
โอ้
ตัวเดียวกันตัวนี้
ไว้08
เจ้าบ่ยกมือ
โอ้ก็ยังว่า
โอ้
อาสังเกต
มันซ้อมเบิ่งอีฐานซ้อมเบิ่งยายนี่เด้อซ้อมเบิ่งยายนี่
อาๆเขาเจ้าสังเกตติ
เอ้า ปูลงนี่018บ่แม่
เออ เออ
อืม
ยกมือยกมือ
018
ยกมือ
อา
เออปูยกมือนี่018
อืม
แต่ว่าเลขธูป
เลขธูปมันได้408
78ตัว
เอาตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน
อื
อันหนึ่งอัน9391นี่ชุดต้องวัดบ่
ม
อันนั้นจุดเขาบอกจุดเล่าให้
บ่ เออ
อืม
แต่พุ่น
เอออันเมื่อแรกครับเขาเจ้าจุดเหล้า
จักมันถือบ่ถือบ่
อืม
เขาบอกไปจุดเล่าคนนี้ว่าซั่นจักแม่นเขาถือบ่ถือบ่เขา
อืม เออ
อันนี้เรียก
บ่ได้
อืม
081นี่ปู่ตากระซิบ แล้วก็เฮ็ดมือเฮ็ดไม้ออกติ ไทบ้านก็เห็นแหละเป็น
เพราะว่า
081 18
เออเขาว่าสิซื้อ10กับ18
อืม
โอ้
โอ้แม่สิเอา 10 กับ18
เลขชอบ
เออซื้อใบลอตเตอรี่ใบหนึ่งล่ะว่า
โอ้1018
810บ่เมื่อวานได้ซื้อไว้
อ่า
เดี๋ยว018
อืม โอ้งานเรื่องไงเลยประจำหมู่บ้านเลยคนหมดอำเภอมานี่หมดแม่นบ่แม่
โอ้ยใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เลยเอาอั่นเคียงเสียงเคียง
อ่า
ทั้งหมู่บ้าน
เอารถแห่มาลงหมดเลยจี
ก็เลยม่วนกรุ๊บเลย
โอ้ย พากันม่วนกุบฝ่า
อื
ยาวว่าซั่นปู่ยำว่าโอ้คือคักแท้ว่าซั่น
ม อื
เออ
ม
ปู่ยำแล้วเบิ่งในเห็นโทรศัพท์
อืม
เออ
เราเห็นเรานั่งอยู่ในผุนนอนในกุฏิ
เออ
อ่า
คือคักแท้เอาเลี้ยงปู่ซั่น
อืม
18พี่น้อง
อ่า
10บ่
10กับ18
ข้อยมัก
เอา10ติเอาได้เขียน 10โอ้ 10
ข้อยมัก 10 กับ
อืม
10 ครับ
18 ว่าเพิ่นมากกว่าในใจก็
ฟังนำกันเด้อนี่
เออ นี่ล่ะ
เพิ่นผ้าเฮ็ดผ้ายกมือยกใหม่เด้อจี
อืม
โอ้
เพิ่นผ้าออกไล่เลยเด้
ว่าเพิ่น เออออกไลน์เพิ่น
ออกไล่สินเลยเด้พี่น้อง
ตรงกันเลขธูปกับเลขที่ว่าปู่ มายกมือยกไม้นี่คือ08
อืม
เออเป็นเลขที่ตรงกัน
แม่น
อ่าแต่ว่าคุณแม่มักส่วนตัว1018พี่น้อง
เออ
อ่า
0804
เอออันนั้น
ฝันบ่ล่ะแม่ มื้อคืน มิดซีดี
มิดจิลี
มึงบ่ทันได้สวง
ฝันดอก
ม่วนเด้
มันช่วงแล้ว
ติ <laughs>
โอ๊ย มัน
เอ้าเราหายไกลโตเนาะ
บ่นั่นดอกว่าเพิ่นเราทั้งเราโทษเราเด็ดเนาะคันสิกินเห็นเมามันก็เมาอยู่ฮู้อยู่ว่ามันหลายอีหลีเมื่อวานนี่
เออ เอ อๆๆธรรมดาเนาะ
เฮาก็กินไปม่วนไปแล้วก็ตัว
อา
เอานี่คนมาเป็นกูดัง
เออ
มีแต่ผู้เฒ่าได้บาด
ความ
อืม
ซุ่ม
เชื่อของไทบ้านเนาะแม่เนาะ
เออ
ความเชื่อของแต่ละหมู่บ้านมีทุกหมู่บ้านน่ะพี่น้องเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
แม่นแม่น
บ่ใช่ว่ามีแต่บ้านแม่เพิ่น
แม่นเบิดนั่นล่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าเขาเจ้าจัดมื้อใดก่อนลงไร่ลงนา
มีปั๊บ
เออก่อนลงไร่ลงนา
แม่น
ขอพร
ก่อน
อืม
เออบุญเบิกบาน
สิขึ้นเออสิขึ้นสิลงเพิ่นก็เลี้ยง
อา อืม
เลี้ยงบาตร
พี่นี่อีสานพี่น้อง FC มีทุกหมู่บ้าน
อืม
แต่ว่าเลขงวดนี้มันหลายตัวแน่ค่ะ ว่าเพิ่นขอว่าสิเอาเท่านี้ล่ะ
โอ้ในใจติ
18 18กับ10
เอาไงวัน 18 กับ10
10 นี่ อ่า
แต่ของแม่นี่1810
เพราะว่าสิเน้น
อืม
อืม
เป็น3ตัว018
อืม
โอ้3ตัว018
อ่ะ
ข้อยก็ซื้อสองใบนั่นน่ะ
อืม
เอ๊ะ
ก็ซื้อสองใบ
พ่อก็ซื้อสองใบแล้ว โอ
ได้
้
ยายก็ว่า
มักคักกันวะ
ว่าได้ลอตเตอรี่2
โอน
อืม
ใบ3ใบแล้วตาน่ะ
อืม
อื
ยายก็เอา
ม
ตัว 10นี่
10 อ่า
มักแห้งกันวะพ่อ เออแม่มักตัวได้แห้ง
สิโทรศัพท์ซื้อทอกันสองปอง
อาๆๆเอาเครื่องกันติ
โอ้ อืม
คุณแม่ไปหาไปแล้วพี่น้อง
ทอกันเลย อืม
อืม
แต่ว่าตัวมันคือกันคือ08เนาะแม่เนาะ
เออ
ไอ้396นี่เขาเจ้าบอกให้จุดเหล้าซื้อดอก
อืม
อืม
ถาม
ก็เลยเอาลงไว้
ตอนนี้
อืม
เพราะว่ามันสินั่น
อ่ะ
เอา
ประธานเอา
อ่ะ
เอา
เอา
พี่น้อง FC เอาตัวนี้ละ
อ่ะ
เอา
พี่น้อง FC เอา
เอา
เอาโชคหาหมัน
เดี๋ยว
บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นเออเอาสันยกทั้งสองทางเลยก็ได้แต่นะ
ทั้งสองอัน
เออ
เออ
เอาเบิ่งเอาโลดว่า
เออ เออ
โอ้ยหลายเลยพี่น้อง
หามันเหียน
เออมันหลายแม่เอาออกข้าง
เออเอา
<laughs> คนละทาง
หามัน
เลข
เออ
แม่สิ
ตัวเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง
เออเอาเลขตัวเดียวกันมันเห็นคนเห็นบ่ทัดก็เลยยกทั้ง
เลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ
มันเห็นคนละมุม
สองทาง อืม
คนละมุมได้พี่น้อง
เอา
ยูทูบนะพี่น้อง
เออคนละแก่กัน
<coughs> คนละแก่ พี่น้อง FC ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่
ครับผม
16 พฤษภาคมงวดที่4แตกเปรียงเปรี้ยงปังอยู่
ครับผม งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568นะครับเด้อ
ตามนั้นครับผม
เลข
เอา
เลี้ยงปู่นะครับเลขเลี้ยงบ้านนะครับเนาะ
018
เรื่องบาป
ครับผม
018พี่น้องเลขทูปได้ 408แล้วก็เลขแม่คุณแม่เพิ่น10กับ18
อ่า ครับ
เรื่องเขาเสียวเท่านี้
บ้าฝากกับบุยูดอกงวดนี้แล้ววะ
โศกมันนำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
พี่น้องเนาะ
อ่ะสมานครับพี่น้อง FC ครับ
ประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อ บาทนี้
ที่ห้องกัน เด้อโชคดีตั้งหมดสิมาเนี่ย
อ่า
โศกมันนำด้วยเป็นเศรษฐีเด้อครับเด้อ
เราอยู่ด้วยกันสุขุสุขคน
FC ครับผม
เรื่องสุขุสุขคนทุกวัน
เห็นกันบ่พี่น้องเห็นกันบ่ นี่แหละครับผมเนาะ
ชัดชัดเจนเจนครับ
ตัวชอบ
FC ครับผม